อ่ะคุณผู้ชมคะไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับการให้การช่วยเหลือนะคะคุณยายท่านหนึ่ง
ครับ
ที่ประสบกับเหตุอัคคีภัยค่ะถูกไฟไหม้บ้านนะคะตอนนี้เองหลายหน่วยงานนะคะได้ลงเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็รวมไปถึงการดูแลสภาพจิตใจของคุณยายสมบูรณ์ค่ะหลังจากเกิดเหตุไฟไหม้บ้านเนี่ยคุณผู้ชมสภาพเป็นแบบนี้แล้วคุณยายอยู่ในบ้านหลังนี้
อา
แล้วเหลือแต่เสาแล้วจริงๆนะคะทางด้านของนางเปรมจิตทันทิมารองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยนายแพทย์วิสิตอภิสิทธิ์วิทยานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิจิตรค่ะรวมไปถึงคณะเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพิจิตรประชาสัมพันธ์จังหวัดตราดรักษาราชการแทนประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะคุณผู้ชมรวมไปถึงผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะคะเขาลงพื้นที่กันไปให้กำลังใจชื่อว่าคุณยายสมบูรณ์กวยทวิมลอายุเจ็ดสิบสามปีแล้วค่ะเป็นเจ้าของบ้านเลขที่ สี่ทับหนึ่ง หมู่ แปด ตำบลป่ามะคาบอำเภอเมืองพิจิตรจังหวัดพิจิตรก็บ้านอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะณตอนนี้คือเป็นบ้านไม้มีใต้ถุนสูงเกิดเหตุเพลิงไหม้มาตั้งแต่วันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
ครับคณะเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรเองแล้วก็หน่วยงานที่ร่วมลงพื้นที่นะครับเขาก็ได้มีการไปมอบถุงทานน้ำใจเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับรวมไปถึงของใช้จำเป็นในเบื้องต้นให้กับครอบครัวของผู้ประสบเหตุโดยจากการสอบถามนะครับนางสาวสุริตากวยทวิมลครับซึ่งเป็นหลานสาวของคุณยายสมบูรณ์เนี่ยได้เล่าว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยคุณยายสมบูรณ์เนี่ยได้ไปทำบุญทอดกฐินนะครับที่วัดเนินสมอห่างจากบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณสามร้อยเมตรส่วนตัวเองเนี่ยยังอยู่บ้านกำลังเตรียมตัวที่จะไปวัดนะครับเพื่อที่จะไปทำบุญทอดกฐินเช่นกันแต่ว่ายังไปไม่ถึงครับก็เกิดเหตุเพลิงไหม้ก่อนนางสาวสุริตานะครับก็เริ่มได้ยินเสียงเปลวไฟที่กำลังปะทุนะครับเห็นเป็นเปลวไฟนะครับแล้วก็ควันเนี่ยจากด้านบนจึงได้มีการโทรหาเจ้าหน้าที่นะครับจนไฟเนี่ยลุกลามอย่างรวดเร็วจนถึงประตูหน้าบ้านด้านบนครับจากนั้นนะครับเด็กชายธนพัฒน์นะครับซึ่งเป็นหลานเนี่ยอายุเก้าปีก็ได้มีการขี่รถจักรยานเนี่ยไปแจ้งกับคุณยายสมบูรณ์ที่วัด
อืม
ว่าขณะเนี้ย บ้านข้างเคียงเนี่ยเห็นเพลิงลุกไหม้จึงโทรมานะครับแจ้งแจ้งกับนายกนะครับว่า แจ้งกับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยว่าตอนนี้
ค่ะ
ไฟไหม้บ้านนะ
อืม
ก็มีการเรียกรถดับเพลิงเนี่ยมาช่วยชาวบ้านแล้วก็ช่วยกันตักน้ำนะครับแล้วก็มีการฉีดน้ำระงับเหตุเบื้องต้นเพื่อไม่ให้เกิดการลุกลามแต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นบ้านไม้ครับคุณศิวพรครับจึงทำให้บ้านเนี่ยเกิดเพลิงไหม้ลุกไหม้นะครับอย่างรวดเร็ว
ค่ะ อืม
โดยไหม้ชั้นบนเนี่ยทั้งหมดแล้วครับแล้วก็มีการเรียกให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยสามารถมาระงับเหตุนะครับซึ่งสามารถระงับเหตุเพลิงได้เนี่ยในเวลา แปดนาฬิกาโดยไม่มีผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตนะครับซึ่งในช่วงเช้าของวันถัดมาครับทีมตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะครับสังกัดกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรก็ได้เข้าตรวจสอบสาเหตุเพลิงไหม้เพื่อหาข้อมูลนะครับแล้วก็หลักฐานในที่เกิดเหตุเพิ่มเติมพร้อมกับจะได้สรุปสาเหตุที่แท้จริงต่อไปครับ
ค่ะ